คลิปนี้ยายแขกสิพาสวนเนาะจ้ะพี่น้อง เก็บพริกขี้หนูจ้ะ ดกหลาย เก็บพริกขี้หนูไว้ สิเก็บไปใส่ช่องฟรีซไว้จ้า นี่ค่ะพี่น้อง ดกคัก เบิ่ง เป็นช่อๆ เลยจ้ะ เป็นช่อๆ เลย เก็บง่ายจ้ะ เพราะว่ามันเป็นช่อๆ ลูกมันเล็กก็จริงเนาะ แต่มันเป็นช่อเลยค่ะพี่น้อง หลายแฮง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บอีกหลายต้น อันนี้โหระพาค่ะพี่น้อง ต้นโหระพาค่ะ กำลังงามเลย ถือโอกาสพาชมสวนใบกะเพรา นี่ค่ะพี่น้อง พริกนี่ก็กำลังออกลูกเลยค่ะ เต็มเลย ดกมาก เดี๋ยวเราจะไปเก็บพริกขี้หนูค่ะ เราบ่เอาพริกตัวไหนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปแช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ อันนี้ก็ประมาณสามสี่ต้น ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวมันก็จะร่วง สุกไปมันก็จะร่วง เดี๋ยวต้องเก็บไว้จ้าทุกคน มันดกมาก พริกขี้หนูสวน เป็นพวงๆ ช่อๆ เลยจ้ะ เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ จ้ะ เบิ่งใกล้ๆ ค่ะพี่น้อง ดกมาก มันเป็นช่อๆ เป็นพวงๆ เก็บง่าย มันจะเป็นลูกเล็กๆ แต่ว่ามันเก็บง่ายค่ะ เก็บง่ายมาก แต่ว่าเขาจะออกลูกเป็นช่อๆ จะเก็บไว้ให้หมดเลยค่ะ เพราะถ้าบ่เก็บไว้เดี๋ยวมันจะร่วงหมด นี่ค่ะ นี่ค่ะ เยอะแยะเลย เก็บง่าย ค่ะ ตรงนี้มั่ง เดี๋ยวจะเก็บอัดช่องฟรีซไว้ให้ลูกสาว ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เยอะแยะเลย นี่ค่ะ เยอะแยะเลย นี่ค่ะ เก็บยังไม่หมด ได้เยอะเลย